สำหรับตอนนี้เรามาดูวิธีการเริ่มต้นโปรแกรมใหม่ หรือการเริ่มต้นภาคเรียนใหม่ของครูแต่ละคน จากข้างบนที่ title bar เราจะเห็นว่าชื่อโปรแกรมว่าบันทึกผลการเรียนประจำวิชา ในโปรแกรมเป็นข้อมูลของนายธีรวัฒน์ สุพัฒน์กุล นั่นก็แสดงว่าข้อมูลในขณะนี้เป็นข้อมูลของนายธีรวัฒน์ สุพัฒน์กุลนะครับ ทีนี้สมมุติว่าครูชื่อนายทดลองดีมาก จะเริ่มใช้โปรแกรมต้นภาคเรียน เพราะฉะนั้นวิธีการเริ่มต้นให้ไปที่จัดการระบบ ให้ไปที่เริ่มต้นโปรแกรมใหม่ ต่อจากนั้นก็จะมี Message Box ขึ้นมาว่า ระวังข้อมูลที่มีในโปรแกรมขณะนี้หาย นั่นก็คือว่าข้อมูลของนายธีรวัฒน์ สุพัฒน์กุลหายนะครับ เราก็ตอบโอเค พอตอบโอเคเสร็จแล้วก็จะมีคำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่า โปรแกรมจะลบเฉพาะข้อมูลแบบบันทึก ในโปรแกรมออกหมดเพื่อเริ่มต้นใหม่ ไม่สามารถเรียกข้อมูลกลับคืนได้ นั่นก็คือโปรแกรมจะลบข้อมูลของนายธีรวัฒน์ สุพัฒน์กุลทิ้งนะครับ เพื่อเริ่มต้นใหม่ เราก็ตอบโอเค ถามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจตอบโอเคนะครับ ต่อจากนั้นโปรแกรมก็จะแจ้งว่าการลบข้อมูลถูกต้อง ต่อไปกำหนดชื่อครูผู้สอนเราก็ตอบโอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้ฟอร์มกำหนดเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็มาคีย์ภาคเรียนที่ปีการศึกษานะครับ ครับ ต่อจากนั้นก็คีย์ชื่อผู้บริหารตำแหน่งอะไรต่างๆเรียบร้อย สุดท้ายที่จะต้องคีย์นะครับ ก็คือชื่อครูผู้สอนนะครับ เราก็คีย์ชื่อครูผู้สอนเข้าไป ในที่นี้ก็คือนายทดลองดีมากนะครับ ต่อจากนั้นก็ตกลงนะครับ บันทึกจบ เอฟ สิบสอง ครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะแจ้งว่าต่อไปกำหนดรหัสผ่านกำกับข้อมูลนะครับ ก็จะได้ฟอร์มกำหนดรหัสผ่านกำกับข้อมูลในโปรแกรมนะครับ เราก็คีย์รหัสผ่านกำกับข้อมูลเข้าไปนะครับ ในที่นี้ขอคีย์เป็นรหัสหนึ่งสองสามนะครับ ผมคลิกตรงนี้เพื่อที่จะดูว่าเป็นตัวเลขหนึ่งสองสามจริงไหม แสดงอักษรที่คีย์นะครับ ครั้งที่สองต้องคีย์ให้เหมือนกันนะครับสำหรับรหัสผ่านกำกับข้อมูลนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่า ใครก็ไม่สามารถที่จะมาเอาข้อมูลเราไปใช้ ถ้าไม่รู้รหัสผ่านตัวนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ไปเอาข้อมูลของคนอื่นมาใช้ไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้รหัสเขานะครับ ครับหลังจากที่เราใส่รหัสเรียบร้อยแล้วก็ตอบตกลงบันทึกจบ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าการกำหนดรหัสผ่านกำกับข้อมูลในโปรแกรมถูกต้องก็ตอบคือโอเคนะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะแจ้งว่าการเริ่มต้นโปรแกรม บันทึกผลการเรียนใหม่เสร็จสมบูรณ์ตอบโอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ของวิธีการ เริ่มต้น โปรแกรมใหม่หรือต้องเริ่มต้นภาคเรียนใหม่ของครูแต่ละคนนะครับข้อสังเกตก็คือว่าตรงข้างบนตรงนี้ ตรง title bar ในโปรแกรมจะเป็นข้อมูลของนายทดลองดีมาก นะครับ